ตัดเจาะงอละลาย วันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์ของการที่มีตู้แอมป์ที่มีกระแสสูงๆกันครับ ว่าจะไปใช้ในทิศทางไหนได้บ้าง สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับผมวันนี้เราจะลองมาเรียนรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรามีตู้กระแสแอมป์ที่สูง แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ใช้กระแสแอมป์ตรงนั้นให้เกิดประโยชน์นะครับผมวันนี้จะยกตัวอย่างโดยใช้ตู้ของนิกาเทคนะครับผมแบรนด์เดียวกับไลลอนเนาะตู้ สองร้อย แอมป์นะครับผมว่าเราจะใช้ประโยชน์ของไอ้ตัว สองร้อย แอมป์เนี่ยตรงไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าตู้ สองร้อย แอมป์จริงๆแล้วมันสามารถดันได้ถึงลวด สี่จุดศูนย์ แบบสบายๆเลยนะครับผมเพราะว่าลวด สี่จุดศูนย์ ใช้กระแสไฟสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ สามจุดสอง ไม่ต้องพูดถึงสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์นะครับยังไม่ถึง limit ของ สองร้อย แอมป์ที่มันทำได้นะครับแล้วเราจะมาดูว่าเราจะใช้ สองร้อย นั้นกรณีไหนบ้างนะครับผม ซึ่งความสามารถนะครับผมเราสามารถที่จะ ตัดนะครับผมตัดเหล็กได้นะครับผมเราสามารถที่จะเจาะได้นะครับเจาะเหล็กเป็นรูเลยรูเหล็กหนาๆสามารถเจาะเป็นรูได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ารูไม่ได้ ต้องการความเนียบมากนะครับงอนะครับผมเราสามารถที่จะเชื่อมเหล็กให้ร้อนแล้วก็เอาความร้อนที่เกิดขึ้นงอนะครับโดยเฉพาะเหล็ก ที่ไม่ใช่เหล็กโครงสร้างเนาะคือมันก็คือเหล็กข้ออ้อยนี่แหละนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เอาไปทำการเทปูนทับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะเสียสเตรงของมันไปนะครับแล้วก็ละลายนะครับผมละลายก็คือการเชื่อมทับแนวเดิมที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วก็เราก็ละลายให้มันเนียนไปเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือความสามารถที่เราจะมาใช้นะครับผมการตัดก่อนนะครับผมข้อแรกการตัดนะครับการตัด เราจะไปตัดตรงไหนเราสามารถที่จะเอาไปตัดตรงส่วนของที่เราไม่ต้องการความละเมียดละไมมากหรือเป็นตำแหน่งที่เราไม่สามารถที่จะเอาลูกหมูเอาอะไรเอาเลื่อยเอาอะไรไปตัดได้นะครับที่เป็นโลหะอย่างเช่นนะครับเป็นแปรเป็นคานที่มันเลยไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วมันอยู่สูงอ่าแล้วก็ไม่สะดวกที่จะลากสายไฟเอาลูกหมูขึ้นไปตัดหรือตำแหน่งท่าทางของเราอ่ะมันไม่ support ในการตัดนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่คิดอะไรมากเราจะต้องทำฝ้าปิดเหล็กโครงสร้างอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ลวดนะครับผมในการละลายจี้ละลายให้มันทะลุตอนนี้เราต้องการความสามารถในการเชื่อมเหล็กและทะลุนะครับผมไม่ใช่เชื่อมให้ติดเชื่อมแล้วก็มันร้อนเกินไปและทะลุมันก็จะทะลุไปได้นะครับนอกจากนี้ครูโจนะครับผมก็ยังเคยเอาไปใช้นะครับใช้บ่อยๆด้วยนะครับในการที่ไป modify รางน้ำนะครับรางน้ำอย่างร้านกาแฟ ของครูโจเนี่ยก็จะเป็นเหล็กตัว C นะครับตัว C สามนิ้วเนาะทีนี้พอพอทำไปแล้วเนี่ยมันรับน้ำไม่มันไหลไม่ทันเนื่องจากมีใบไม้อะไรหล่นมากนะครับผมก็ทำรางน้ำครอบอีกการหนึ่งนะครับเพราะว่ารางน้ำตัว C เนี่ยเราเชื่อมตายแล้วเป็นตำแหน่งที่เราเข้าถึงได้ยากจะเอาลูกหมูไปคว้านไปตัดออกมาก็ทำไม่ได้นะครับแม้แต่กรีดร่องลูกหมูก็ยังไม่มีช่องให้กรีดนะครับผมครูโจก็ใช้วิธีการ จิ้มให้ทะลุทะลวงไปเลยนะครับให้เป็นรูนะครับผมแล้วก็เอารางน้ำตัวใหม่ไปใส่ข้างใต้มันก็จะบังตาประสานตากันอย่างได้อย่างเนียนๆนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือความสามารถในการตัดและก็การเจาะนะครับผม ในลำดับแรกนะครับผมเราจะใช้ลวด สามจุดสอง ก่อนเป็นลำดับแรกนะครับทำการตัดเหล็กเส้นตรงนี้นะครับสมมติว่าเราไม่สะดวกในการตัดเลยนะครับและเราไม่ได้ต้องการรอยที่มัน เนียบมากนะครับเราก็จะใช้จี้ให้เหล็กขาดไปเลยนะครับเราไปดูวิธีการทำกันครับง่ายๆเลย วันนี้เราใช้ตู้เชื่อมนิกาเทคนะครับ Super Inverter แล้วเป็นอ่าเป็น อาร์ค สองร้อย ไอ นะครับ I ก็แปลย่อมาจาก ไอ จี บี ที นะครับเป็นระบบ ไอ จี บี ที กระแสก็จะนิ่งมากกว่านะครับ อ่าแล้วเราก็ จะใช้ลวดนะครับลวด สามจุด สามจุดสอง นะครับแต่เราปรับไฟเต็มพิกัดเลยนะครับผมเราไม่ต้องสนใจเพราะเราต้องการให้มันขาดอยู่แล้วนะครับ อ่าเราจะตัดตรงนี้นะครับ อ่าเราก็ตัดง่ายๆเลยนะครับผมนี่ตัดแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่งานที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับหรือนะครับหรือจะเป็นลักษณะเหล็กอ่า เหล็กแปรนะครับเหล็กแปรที่มันยื่นยาวไปนะครับหรืออาเสที่มันยื่นยาวไปหน่อยนึงเราก็จะทำการตัดนะครับเราก็ ง่ายๆเลยนะครับ ใช้ลวด สามจุดสอง เหมือนเดิม สามจุดสอง เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จิ้มเลย ครับรอยตัดก็จะลุ่งลิ่งนิดนึงนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำฝ้าทำอะไรปิดอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมอันนี้ก็คือการตัดนะครับผมตัดเหล็กแบบหยาบๆนะครับ ตัดเหล็กทิ้งไปได้นะครับหรือเจาะเหล็กในลักษณะที่ไม่ได้ต้องการความเนียบมากมายอะไรนะครับผมอ่ามันสามารถเจาะเหล็กหนาๆงี้เลยเดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเจาะเหล็กห้ามิลที่มีรอยเชื่อมอยู่นะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็รอยเชื่อมใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับผมใหญ่ๆอย่างเงี้ยซึ่งเหล็กห้ามิลและรอยเชื่อมอีกน่าจะเป็นสิบมิลกว่าๆเนี่ยมันสามารถที่จะใช้กระแสสองร้อยแอมป์เจาะทะลุได้ไหมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเจาะเหล็กนะครับผมเจาะเหล็ก อ่าผมก็จะใช้เหล็กสักอันนี้ก่อนเท่านี้ก่อนนะครับเท่านี้ก่อน เหล็กห้ามิลที่มีรอยเชื่อมอยู่ด้วยนะครับอ่าลองลวด สามจุดสอง ก่อนก็ได้นะครับผมปรับกระแสหน้าตู้ไปที่สองร้อยแอมป์เต็มนะครับ อาจจะต้องคีบกาวใกล้ๆหน่อยนะครับเพราะกระแสมันค่อนข้างร้อน เรียบร้อยนะครับเป็นรูโบเลย อ่าเราเอาเหล็กที่มันหนากว่านั้นอีกนิดนึงนะครับผมนี่หนาๆเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เป็นเซนเลยนะครับแต่ขอเอาสักลวด สี่จุดศูนย์ ดูสินะครับผม อ่าว่าจะ นั่นไหมนะครับ เพราะด้วยความสามารถของตู้มันดันไหวอยู่แล้วนะครับ สายกาวเราละลายนะครับสายกาวขาดไปละ นอกจากนั้นนะครับผมก็ยังสามารถในการงอนะครับทีเนี้ยครูโจไม่ได้มีเหล็กข้ออ้อยเนี่ยก็จะยกตัวอย่างเหล็กอันนี้ก็แล้วกันครับเหล็กอันนี้มันบางนะครับจริงๆแล้วมันบางแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราจะ create เอาเหล็กข้ออ้อยมาใช้ในการตกแต่งรูปดัดเป็นรูปเหล็กดัดเป็นรูป robot เป็นรูปอะไรต่างๆนะครับผมเราก็ทำการจี้ให้ร้อนแล้วก็งอได้ตามใจชอบของเราเลย ต่อไปก็เป็นตัวอย่างการงอนะครับการงอสมมติว่านี่เป็นเหล็กเส้นใหญ่เนาะเราก็ทำการเชื่อมให้มันร้อนนะครับผมเชื่อมให้ร้อน ตอนที่มันแดงนะครับเราก็สามารถที่จะงอได้ง่ายเลยนะครับจะจัดรูปทรงรูปไหนก็ได้นะครับผม นี่นะครับจับจับได้ง่ายมากเลยนะครับสมมติว่าถ้าเป็นมันเป็นเหล็กเส้นใหญ่ก็แล้วกันนะครับเพราะในช็อปเนี่ยครูโจไม่มีเหล็กเส้นเนาะ อ่าเราอยากจะดัดเป็นรูปอะไรเนี่ยก็ เชื่อมเชื่อมให้ร้อนแล้วก็ทำการงอนะครับ นะครับผมอ่าแล้วสุดท้ายก็คือการละลายการละลายนะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่าเราเชื่อมเป็นตะปุ่มตะป่ำดูรอยเชื่อมไม่สวยเลยอย่างเงี้ยเป็นอิเล็กเคขาเงี้ยเราก็ใช้แรงไฟกระแสแรงๆนะครับเชื่อมล้างให้มันเป็นแผ่นเรียบที่ได้รอยเชื่อมสวยๆนะครับผมอันนี้ก็ต้องใช้กระแสที่แรงนะครับเพราะว่าโดยรวมภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้กระแสแรงขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหล็กเราไม่ใช่เหล็กห้ามิลแล้วเป็นเหล็กขนาดที่ เจ็ดแปด มิลหรือ สิบ มิลด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเหล็กมันหนาขึ้นเราก็ใช้กระแสที่แรงขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องพะวงเกี่ยวกับการทะลุนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมสุดท้ายก็คือการทำการละลาย ลวดเดิมนะครับสมมติว่าเราทำการเชื่อมพอกแล้วมันเป็นขุยนะครับผมมัน เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับสมมติว่ารถไฟ รถไฟสักสี่สิบอ่าทำการเชื่อมนะครับ เพิ่มอีกนิดนึง นะสมมติว่าถ้าเกิดเราทำการเชื่อมนะครับผมแล้วก็มันเป็นขยุกขยุยเป็นอะไรที่ไม่สวยงามนะครับเราก็ทำการปรับนะครับไฟกระแสสูงๆเลยนะครับ กระแสสักร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบนะครับแล้วเราก็ทำการเคาะก่อนเคาะสแลกก่อนนะครับ และทำการเชื่อมโดยใช้ความร้อน เชื่อมโดยการใช้ความร้อนลากให้ได้เกิดแนวใหม่เลยนะครับ ไฟอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับ อันนี้มันสองร้อยกว่าอาจจะสักร้อยเจ็ดสิบก็พอนะครับ อ่าสักร้อยเจ็ดสิบเราก็ทำการเชื่อมทับเลยนะครับ เดี๋ยวเราเคาะสแลกก่อน อ่าเราได้แนวไม่สวยใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ทำการเชื่อมทับเลยนะครับ เพื่อทำการสร้างแนวใหม่ที่รอยเชื่อมมันแบนกว่าเดิมนะครับแล้วก็รอยตะปุ่มตะป่ำมันก็จะถูกความร้อนในการละลายทำให้เนื้อมันก็จะกลืนกันไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการเอาไปใช้ประโยชน์หน้างานนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ถูกหลักการอะไรมากมายนะครับแต่สามารถทำงานบางอย่างได้เร็วมากขึ้นนะครับผมงานที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับงานที่เอ่อมันมันถูกข้อจำกัดต่างๆจริงๆลากสายไฟขึ้นไปไม่ได้แดดมันร้อนมากไม่มีมุมในการใช้ลูกหมูในการตัดนะครับผมอ่าเราก็สามารถที่จะตัดนะครับชิ้นงานห้ามิลแบบสบายๆเลยใช้ลวด สามจุดสอง ยิ่งเราใช้ลวดเล็กการอาร์คเกิดขึ้นแรงมันก็จะทำให้เป่าน้ำเหล็กได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยตัดสบายๆนะครับแผลก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับเราก็เจียแต่งนิดหน่อยก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือตัดนะครับผมต่อไปก็เป็นการเจาะนะครับสังเกตว่าเหล็กอันนี้ถูกพอกจนประมาณ หนามากกว่าสิบมิลแน่นอนนะครับผมก็สามารถที่จะเจาะทะลุได้สบายๆเลยนะครับเจาะทะลุ เห็นไหมครับ เจาะทะลุ นะครับรูนะครับผมมันก็อาจจะมีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบ้างนะครับผมแต่ก็สามารถที่จะร้อยน็อตอะไรแล้วก็แต่งรูอีกนิดนึงก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันในกรณีถ้าหน้างานมันถูกบีบไม่มีมุมเข้านะครับผมเจาะรางน้ำเจาะแล้วทิ้งไปเลยเจาะต้องการแค่ระบายน้ำออกนะครับก็สามารถเจาะได้เลยเหมือนกันนะครับต่อไปก็คือเป็นลักษณะของงอนะครับงอในที่นี้ครูโจไม่ได้มีเหล็ก เหล็กข้ออ้อยหรือเหล็กอะไรที่จะดัดเป็นรูปต่างๆนะครับผมเราก็ทำการเชื่อมให้ร้อนแดงนะครับแต่ไม่ได้ให้มันละลายเนาะแล้วก็ให้มันแดงเฉยแล้วเราก็ทำการงอเป็นรูปร่างต่างๆนะครับผมแต่ไม่ได้นำให้งอในส่วนของโครงสร้างนะครับผมเพราะ strength อ่า strength ของไอ ตัวเหล็กโครงสร้างเองมันจะหายไปมากนะครับเพราะมันโดนความร้อนละนะครับการความแข็งแรงอะไรก็จะลดลงนะครับดังนั้นก็เหมาะกับการดัดเป็นรูปร่างต่างๆถ้าเกิดเราจะ create เป็นลักษณะของศิลปะอย่างเงี้ยครับได้เนาะอ่าต่อไปก็เป็นการแบบพอกนะครับผมอ่า อ่า ละลายนะครับผมข้อที่สี่ก็คือการละลายการละลายก็คือรอยมันอิเล็กเคขะปุ๊บเราใช้กระแสไฟที่แรงกว่าลวดที่จะรับได้นิดหนึ่งและเราทำการล้างหน้าไพ่หมดเลยนะครับผมแบบนี้เราก็จะได้รอยเชื่อมที่สวยนะครับผมอย่างเช่นเรากะคาดการผิดนะครับผมเราเชื่อมแล้วเอ้ลวดติดติดดับดับหรือต่อไม่สวยอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการเดินแนวทับด้วยกระแสที่สูงกว่าเพื่อที่จะให้มันละลายตัวเนื้อเหล็กเก่าไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือสี่อย่างง่ายๆนะครับใครมีวิธีการใช้แบบไหนอีกก็มาแชร์กันได้นะครับแต่ว่าลองเอาไปใช้กันดูก็แล้วนะครับในงานที่ไม่ซีเรียสในงาน ดี ไอ วาย ในงานบางอย่างที่เราไม่ได้โชว์ก็เอาไปใช้หน้างานได้อย่างจริงจังได้เหมือนกันนะครับวันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบในงาน ดี ไอ วาย อยากทำเองนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับแต่ว่าสายไฟจะค่อนข้างร้อนนะครับดังนั้นเราต้องชัวร์ว่าสายไฟเราใหญ่พอนะครับเพราะว่าของครูโจก็สายไฟ นะครับละลายนะครับผมละลายไปเส้นหนึ่งนะครับก็คือตรงเราย้ำหางปลาไว้นะครับมันมันเป็น ขี้เกียจคือเกลือขึ้นละนะครับผมมันจะขาดอยู่ละพอเราใช้กระแสสูงกระแทกมันก็ขาด ภาค เอ ซี มิเตอร์ที่วัดได้นะครับกินไฟที่ประมาณสิบเก้าแอมป์ต่อเนื่องนะครับตอนที่เราพยายามจะเจาะรูเนาะก็รอยดูเบเกอร์เราหน่อยก็แล้วกันนะโอเคครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ